ในโลกของชื่อเรียกและการถอดเสียง บางครั้งเราจะได้พบกับคำที่ฟังดูแปลกใหม่และไม่คุ้นหู เช่นคำว่า ยุโรปาลิน หรือ ยูโรปาลิน คำนี้เกิดจากการผสมระหว่างคำว่า ยุโรป หรือที่เราเรียกกันว่า ยุโรป กับคำต่อท้ายบางอย่างที่ถูกแปลงเสียงเป็น พาลิน ซึ่งทำให้เกิดการตั้งชื่อที่ฟังดูคล้ายจะเป็นชื่อเฉพาะหรือชื่อแบรนด์ ความน่าสนใจอยู่ตรงที่เมื่อเราพูดถึงยุโรปหลายคนจะนึกถึงดินแดนที่เต็มไปด้วยอารยธรรมเก่าแก่ การทหารที่ทรงอำนาจและการปะทะกันของอุดมการณ์หลายยุคหลายสมัย การใส่คำว่า พาลิน ต่อท้ายจึงทำให้ชื่อที่ได้ฟังดูมีเอกลักษณ์เฉพาะ ไม่ต่างจากการตั้งชื่อรหัสยุทโธปกรณ์หรือโครงการลับบางอย่างในอดีต หากมองในมุมมองขององค์การเล่าเรื่อง ยุโรปาลิน อาจถูกตีความว่าเป็นโครงการทางทหารที่มีรากฐานจากยุโรป หรืออาจเป็นสัญลักษณ์แทนความแข็งแกร่งและการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง เพราะคำว่า พาลิน ในภาษาต่างชาติหลายครั้งก็มีความหมายโยงไปถึง การเคลื่อนไหวการกลับมา เมื่อนำสองสิ่งนี้มารวมกันก็อาจสื่อได้ว่า ยุโรปที่ยังคงหมุนเวียนและกลับมาในเวทีโลกเสมอ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็น ยุโรปาลิน หรือ ยูโรปาลิน มันคือชื่อที่สร้างบรรยากาศของความลึกลับและพลัง หากถูกนำไปใช้ในเชิงประวัติศาสตร์หรือการทหาร ก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังตั้งคำถามว่า ที่มาที่ไปของชื่อนี้คืออะไรและมันสะท้อนถึงพลังของยุโรปในมิติใดกันแน่